อยากไลฟ์สดต้องทำยังไงคะ อ๋อ โอเค อยากไลฟ์สดก็คือต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อย 1,000 คนค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ ก็จะสามารถเริ่มไลฟ์ได้ค่ะ ถ้าอยากเพิ่มเพื่อนเราสามารถทำคลิปเราก็ได้หรือว่าเลือกเป็นอะไรก็ได้เงี้ยมา แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเลือกเป็นรูปตัวเองก็จะดีกว่า แต่ว่าบางคนก็มีนะที่เขาถ่ายเป็นวิว แล้วก็ search หาเสียงที่เป็นประมาณว่าเพิ่มเพื่อน เพิ่มผู้ติดตาม เราใช้เสียงนั้นนะคะ เราไปเลือกเอาเลยว่าเราชอบแบบไหน จะมีแบบน่ารักน่ารัก อยากไลฟ์สดเพิ่มเพื่อนผู้ติดตามนะคะ มีหลากหลายให้เลือกเลย แล้วก็กดตัวนั้น แล้วก็โพสต์ไป TikTok จะช่วยดัน และอีกวิธีหนึ่งก็คือเราไปเม้นใต้คนที่เขากำลังเพิ่มเพื่อนอยู่อย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราไปเม้นเพื่อนเขาอะไรเงี้ยเราก็ไปเม้นข้างใต้ว่าติดตามนะคะ มาเป็นเพื่อนกันนะคะ อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ยินดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันก็ทำตามนี้แหละแล้วแบบถ้าเราทำแบบจริงจังอะประมาณวันสองวันนะคะพี่วีลองทำดูตามนี้เนาะเพราะว่าของยาคือใช้เวลาแบบเร็วนะ เร็วมากประมาณไม่ถึง2 วันนะถ้ายาจำไม่ผิดไวมาก ระหว่างนั้นก็จะแบบก็จะมีคนมาเม้นเม้นเม้นแต่ว่าเวลาเขามาเม้นเราอะค่ะ เราต้องแบบตอบกลับเขาด้วยนะ TikTok จะเหมือนช่วยดันให้เหมือนประมาณว่าเรามีปฏิกิริยากับคนอื่นนะ ไม่ใช่เราอยากได้ผู้ติดตามเฉยๆแล้วเราก็ไม่สนใจคนที่มากดติดตามเราเลย อันเนี้ย TikTok ก็จะช่วยดันเราอย่างเงี้ยค่ะ จะไวขึ้น ประมาณ2 วัน ส่วนใหญ่ก็น่าจะประมาณนั้นไวมากค่ะ ลองดู แล้วก็จะสามารถขายของทำในหน้า TikTok ลองดู